สวัสดีครับพบกับผมตะวัน Channel ในตะวัน Channel ทูเช่นเคยวันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวโรเทซาโบหรือเอสเวิร์ด หรือแครอท จะค่อยรีวิวแล้วกัน วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ พี่แกนะครับมารีวิวพี่แกให้ดูนะ ว่าพี่แกโกงเก่งเทพแค่ไหนนะครับแต่ก่อน ผมขออัพตัวละครแป๊บนึงนะอัพการได้ของซาโบก่อน อัพ โอเค เดี๋ยวผม โอเคผมอัพพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับตัวละครใหม่ที่คาดว่าน่าจะเข้ามาก็น่าจะเป็นทางด้านของลูฟี่นิวเวิลด์ด้วยนะครับสองประเทศไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์นะครับ ก็จะไปเล่นให้ดูกันเลยว่าประสิทธิภาพของ มันชื่ออะไรนะผลปีศาจอุ้มเท้าอะไรสักอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปลองกันดูนะครับตามเดิมให้สามตาเล่นกันสามตา ดูครับตาอุ้มเท้ายักษ์ตู้เป็นระเบิดนะครับ อันนี้ก็แถมโล่ด้วยแล้วก็มันจะฮิวให้ด้วยนะแถมแล้วคนก็อาจจะโกงอยู่พอสมควรนะตู้มครับ เป็นตัวละคร เอส เอส นะครับตัวละครที่ผมจะมา กดครับ เดี๋ยวดองนะคะอันนี้ ไม่เปิดนะครับ นะครับ โอ้ย ท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะครับที่แพ้แต่โดยรวมแล้วตัวนี้เป็นตัวทำ damage ที่ค่อนข้างจะเวอร์นะผมว่า เป็นตัวที่เวอร์มากๆค่อนข้างจะมีตัวละคร เอส เอส เยอะนะ ต้องสังเกตเหมือนกันว่าตัวเองก็มีเยอะแต่เราจะไปเล่นด่านอีกแล้วกันนะ ถ้าผมจะไปต่อสู้ในคอลิเซียม คอลิเซียมนะครับ ใครที่อยากให้ผมเมนรีวิวตัวอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เมนได้นะครับใครที่อยากให้ผม รีวิวตัวอะไรในเกม Epic Catcher นะครับหรือว่าเก็บไว้เกมวันพีซนั่นแหละ เกมนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้ นะครับ ผมเลือกก่อน หาคู่แข่งก่อน ถ้าผมหาคู่แข่งไม่ดีเดี๋ยวมันเดี๋ยวจะไม่ได้โชว์พลังสักเท่าไหร่นะครับ อืม ก็เดี๋ยว ถ้าตัวนี้มันอยู่ในพลัง
เขาปลอกใหม่ยิ่งช่วงนี้โควิดระบาด
ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครมาเสริมหน่อยนะครับเพราะอาจจะแพ้ได้นะ รับยี่สิบเป็นสิบสิบตัว เอ็ด ตุ้ม เดี๋ยว ให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับเกมวันพีซนี้แบบสอนอัพดาวขึ้นดาวหายากอะไรพวกนี้ก็เมนมาได้นะผมจะได้สอน ผมครับ ผมคิดว่าค่อนข้างจะดีเลยนะ ผมจะไปดูแล้วถ้าอยู่เป็นทีมมันจะดีอยู่ไหมหรือแบบพลังมันยัง มาดูนะว่าใครเป็นตัวแบกสุดในตี้นะครับ น่าจะ ครับ รู้ใครละไอ้แช่แช่ได้ ครับ ผมลดตัวละครก่อนเลยว่ะ ดูฟามิโก้ก็โหดเหมือนกันนะเป็นสายคลิกที่ดีเลยนะครับ สาย เป็นไงครับ โก้เป็นตัวแบก พลังเส้นได้พิฆาต ระเบิดครับระเบิดปุ้มปุ้ นี่กูมารีวิวเหี้ยอะไรกันแน่เลยไอ้นี้เออความสามารถพิเศษของพี่แกจะเพิ่มเกราะให้ในทีมด้วยมันจะมีอยู่ skill หนึ่งนะครับ ที่สามารถ เพิ่มเกราะ ให้ฝั่งของทีมด้วยนะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆอัน skill ที่แบบเดกอนโคตร ผม นี่ครับหนุก ตัวนี้ก็เจ๋งนะว่าไปว่ามามันก็ไม่ได้อ่อนนะ แล้วผมจะลองเอาทั้งทีมมานะครับ ว่าจะเห็นพลังของพี่แกอยู่ไหมหรือว่าจะโดนแบบ กบพลังอะไรพวกนี้ครับ ทีมนะพลังมันจะยังเห็นอยู่ ก็ยังไงบ้างครับกับการรีวิวพี่แกนะครับ ก็ หวังว่า เพื่อนๆทุกคนที่ดูติดตามช่องตะวันชาแนล ชอบนะครับ ก็ก็ต้องแบบ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบายจ้า